นี่คือสวนนะคะ คือเราไม่ค่อยได้ ตัดหญ้านะคะทางสิ้นปีแล้วก็ปีใหม่นะคะ ที่นี่มีน้ำหญ้าก็จะขึ้นเร็วนะคะ ผักน้ำนี่ก็สามารถเอาไปทำอาหารได้นะคะ สาริกาปีนี้ขอให้เป็นลูกเยอะๆนะคะ ปีที่แล้วอากาศร้อนไม่เป็น อุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะที่นี่เราจะทำเกษตรแบบวนเกษตรแบบออร์แกนิกนะคะ ก็คือไม่ฉีดหญ้าไม่ใช่สารเคมีใดๆนะคะ ทางศาสตร์สาริกา ปาล์มนะคะ ปาล์มสุก แต่ factory ยังไม่เปิดเราต้องรอนะคะ สุกดีอยู่ สตอยืนต้นตายเป็นหนึ่งต้นนะคะ อีกต้นหนึ่งก็ล้มสตอสองต้นนะคะเสียดาย เงาะของเรานะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆ เอฟ ซี มาได้นะคะ ช่วงมิถุนาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานะคะสำหรับผลไม้สดจากสวนนะคะ